สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลโคนหนองนาตาพลคนฮักต้นไม้จะพาทุกคนไปเบิงไม้ตระกูลไม้โพเนาะ <coughs> ตระกูลไม้โพตระกูลไม้โพนี่มันจะเกี่ยวของไปกับไม้ไฮเนาะ มันจะมีอยู่สามลักษณะสามตระกูลนำกันนะครับ มีไม้โพไม้ไฮ แล้วก็ไม้ไส้นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้นี่มันจะ อุ้ยมดแดงกัด มันจะมีอันแตกต่างกันไปเด้โพนี่มันบางทีมันก็จะเป็นโพแบบเอาไปปลูก บางต้นนะแต่ว่าต้นโพบางต้นมันก็จะเป็นลักษณะที่ เป็นนกไปกินมาแต่ต้นอื่นไปกินมาต้นอื่นแล้วก็มาขี่ใส่ต้น มาขี่ใส่ในต้นบางต้นอื่นนะมันก็จะเกิดการ เกิดมาเลยนะมันก็จะเกิดมันติดกับต้นไม้อย่างต้นอื่นสิมันก็จะแตกมันก็จะเพาะพันธุ์ของมันด้วยวิธีใดดอกบ่รู้นะแต่คนก็บ่ได้ศึกษาเบิ่ง มันก็เกิดต้นไม้ขึ้นมาเป็นต้นโพอีกต้นหนึ่งนะซึ่งตัวนี้ก็บ่ได้เพาะพันธุ์เนาะ มันก็จังอย่างต้นโพนี่มันก็จะมีเป็นลักษณะที่โพ ที่โพเขียวนะเป็นลักษณะของโพเขียวโพเขียวนี่ก็จะอันนั้น อู้มดแดงกัดแหม ต้นนี้ก็คือกันนะครับ เป็นต้นไม้ที่ นกขี่ไส้นะครับ นกขี่ไส้มันก็เลย เกิดมาเป็นต้นโพนะครับ นกไปกินต้นโพมาแต่ทางอื่น แล้วก็มาขี่ไส้ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นหว้าด้วยนี่ ต้นนี้ก็เป็นต้นหว้านะครับต้นหว้าครับนกนี่ไปกินหมากโพมากอะมาขี่ไส้มันก็เลยเกิด เป็นต้นโพนะครับ นึกถามว่าลักษณะของต้นโพต้นนี้มันก็จะเป็น มันก็มีสินแน่จังน้อยแหละเนาะที่มันเกิดมาสินะครับ เริ่มแรกมันก็จะเกิดอยู่ด้านบนพุ่นนะบ่รู้ว่ากี่ปีเนาะ พอมันเกิดมามันก็จะย้อนหากลงมานะครับ ย้อนหากลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆจนว่าถึงพื้นนี่นะครับ พอถึงพื้นมันก็จะ การเจริญเติบโตมันก็จะเร็วขึ้นนี่บัดนี้ การเจริญเติบโตมันก็จะเร็วขึ้น มันจะแผ่ กิ่งก้านสาขาเอาไว้ นะครับ พวกนี้หากนี่มันมีหากแก้วนะครับพวกตระกูลโพนี่บ่มีหากแก้ว ตระกูลโพตระกูลไฮนี่บ่มีหากแก้วนะครับหากเขาก็จะไปลืบๆไปนั่นล่ะ ถ้ามันขึ้นมาในต้น ในต้นอื่นๆนะครับก็มันก็จะเกิดเป็นลักษณะของ เป็นต้นไม้ที่มีศิลปะงดงามเนาะ เพราะว่ามันดันมันจะบีบเด้พอมันใหญ่มันจะบีบต้นอื่นเด้ มันจะบีบจะรัดต้นอื่นก็เฮ็ดให้ต้นอื่นตายนะครับ เช่นต้นหว้าตัวนี้ก็ บ่รู้ว่ามันอยู่ได้จักปีแล้วนี่เดี๋ยวก็ตายคือกันนะครับ เพราะว่ามันถืกต้นโพบีบมัน ครับ เป็นลักษณะจังซี่นะครับ มันจะขึ้นมาอ้อมเลยนะครับ มันย้อนห่างออกไปมันก็จะอ้อมกับต้นไม้เลย อ้อมอ้อมอ้อมไปเลยนะครับ เมื่อมันอ้อมแล้วมันก็จะเกิดการรัด การบีบต้นอื่นๆนะครับต้นหว้านี่แหละเช่นต้นหว้านี่มันก็จะดีเห็นบ่พอมันใหญ่ขึ้นมานะครับ มันก็จะแผ่เป็นการสาขาออกไปพุ่นนะ บีบรัดเข้าไปเรื่อยๆนะใหญ่ขึ้นมาได้ให้บีบรัดสุดท้ายต้นหว้านี่ก็จะตายเป็นงาเป็นกิ่งไปนะ มันก็บ่จะตายทีเดียวดอก มันก็จะค่อยตายไปเรื่อยๆคืออย่างตัวนี้เนาะ นี่อย่างงานี่นะครับ อย่างงานี่มันก็ตายแล้วนี่ นี่เป็นลักษณะนี้ มันก็จะค่อยตายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถืกบีบจากต้นโพนะครับ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งรัดยิ่งบีบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าความก็สวยงามเนาะมันก็เฮ็ดให้ กันว่า สวยงามมีสวยงามแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นแต่ว่าก็อาศัยต้นอื่นเขาเนาะต้นโพนี่ ตัวนี้ยังบ่ทันหมากนะครับ ยังน้อยอยู่ มันก็บ่น้อยดอกแต่ว่ามันก็บ่ทันหมาก แต่ว่ามันก็มีส่วนออกมาแล้วล่ะ นี่จังซี่นะครับ ถือว่ากำลังจอหมากนะ กำลังจอหมากแล้วล่ะ มีหลายกิ่งแล้วที่กำลังจอหมาก อย่างกิ่งนั่นก็เห็นหมากออกมาแล้วนะครับ นะ เป็นหมากออกมาแล้ว นี่นะครับ เขากำลังเริ่มหมากนะครับกำลังออกกำลังจอออกมาเป็นหมากแล้ว เป็นหมากน้อยๆตุ่มๆออกมาน้อยๆแล้วนะครับ แต่บางช่อก็ใหญ่แล้วล่ะ บางช่อบางนี่มันก็ใหญ่แล้วล่ะ ที่เห็นเป็นเม็ดเป็นหน่วยแล้ว อย่างตัวนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นหน่วยแล้วครับ ตัวนี้เป็นหน่วยแล้วนิดๆขึ้นมาแล้ว มันก็เบิ่งไปลักษณะมันก็ สวยงามอยู่เนาะ เดี๋ยวตาพลจะพาทุกคนไปเบิ่งต้นอื่นนะครับต้นอื่นแล้วก็มาเปรียบเทียบกับต้นนี้นะต้นนี้เป็นโพเขียวนะครับ โพเขียวครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งต้นอื่นๆนะครับ ที่มีลักษณะ คล้ายๆกันนี่แหละ เป็นต้นโพคือกันนะครับแล้วก็จะเอาต้นไฮมาเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้กันนะครับซึ่งก็อยู่บ่ไกลกันปานใด อันนี้ก็เป็น ต้นโพนะครับนี่ต้นโพ ซึ่งต้นนี้ก็อยู่ในต้นสะเดานะครับ อยู่ในต้นสะเดา แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าต้นสะเดานี่ถือบีบไปอย่างคักแล้วล่ะนะครับ บีบไปหนักแล้ว นี่นะครับอ้อมเลยนะครับต้นโพเขาจะออกไปหมดแล้ว อีกบ่โดนนะครับก็ต้นสะเดาต้นนี้ก็จะตายนะ บ่รู้ว่ากี่ปีดอกแต่ก็ต้องตายแน่นอนเพราะว่า ถือบีบอ้อมไปหมดแล้วนะครับ ถืออ้อมไปหมดอันเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆกันนะครับ นี่เป็นลักษณะของหากของเขาจะลงมานะครับ เขาจะลงมาเขาจะอ้อมลงมาอย่างนี้นะครับ ลงไปในพื้น คือว่าเขาดูดอาหารได้หลายแล้วเด้ นี่เป็นตัวนี้เขาดูดอาหารได้หลาย เมื่อดูดอาหารได้หลาย การเจริญเติบโตของโพก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ก็ บีบรัดต้นไม้นะครับ บีบรัดต้นที่เขาอาศัยเคยอาศัยอยู่นะครับ สุดท้ายเขาก็จะต้องตายนะต้นสะเดาต้นนี้จะต้องตายนี่ไง นี่ครับเขาบีบจนนั่นนี่แหละเดี๋ยวนี้ ใหญ่บ่ได้เขาก็บีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เขาบีบเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เลย ซึ่งแต่เดิมที่เขาก็บ่ได้เกิดขึ้นมาเลยเด้ต้นโพ เขาก็จะเกิดจากต้นสะเดาที่มีบางทีมันจะมีหลุมมีบ่ออย่างอยู่ประมาณนั้นนะพอนกกินมาปุ๊บนกกินมามันก็จะมา นกเอี้ยงหรือนกหยังก็สร้างล่ะที่ไปกินต้นโพนะครับ ไปกินมากเขาก็มาขี่ใส่พอมาขี่ใส่เขาก็เกิดเลยนะครับต้นโพก็จะเกิดแล้วก็จะป่งหากออกมาเลย เขาจะย่อยย่อยย่อยหากลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จนถึงดินนะครับพอถึงดินเขาก็จะเจริญเติบโตใหญ่วืดวืดวืดขึ้นเลยนะครับ ที่นี่เขาก็จะโอบต้นไม้เลยเด้ โอบเลยนะครับโอบโอบเลย จนทำให้ต้นไม้ ตายไปในที่สุดพุ่นละต้นไม้ นี่คือเป็นลักษณะอย่างต้นนี้เนาะ เป็นต้นสะเดานะครับ อันนี้เป็นต้นสะเดา เขาก็จะบีบรัดไปจังซี่นะครับเรื่อยๆ เขาก็จะเป็นคล้ายๆเถาวัลย์นี่แหละนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆเถาวัลย์นะครับเขาก็จะแผ่ออกไปเรื่อยๆบีบรัดออกไปเรื่อยๆจนตายเป็นกิ่งเป็นกิ่งเป็นงาเป็นงาอย่างไปประมาณนั้นเนาะ ต้นโพธิ์ต้นนี้เขาก็อันนั้นแหละนะครับเขาออกหมากแล้ว เขามาออกหมากเดี๋ยวหมากจักหน่อยเขาก็หมากเขาก็สุกเดี๋ยวนกก็มากินก็ไปต่อไปต้นอื่นๆไปอีกนะครับ ไปกินแล้วก็ไปขี่ใส่ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้นโพธิ์ต้นไฮนี่ มันจะ บ่มีผู้ใดเพาะพันธุ์เนี่ย <laughs> มันจะเกิดของมันไปเองนะเนาะ ครับผม นี่สำหรับคลิปนี้เด้อตาพลจะเอาโพมาให้เบิงโพเป็นลักษณะของโพเขียวนะครับ เดี๋ยวจะเอาต้นน้อยมาเปรียบเทียบกันเบิงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิงต้นน้อยๆกันว่ามันเป็นลักษณะจังไดของต้นน้อยๆนะครับ